ดูทำแหลมาส่วนน้องเคย ไม่ใช่นี่มากินตามเลยทำแหละ
ได้ได้ปลานะ
แล้วป้าอยากโตแหละ
ใช้น้ำที่เจ้า
นี่นะขอ ป้าดพี่น้อง ตำวุ้นเส้นครั้งแรกของสองนาง
โอ้ยหมากใหญ่เพิ่นหมากบ่สุกซะบ่จักนี่ ย่านบ่สุกอยู่เด้
เอามาเขาเริ่มกราบนี่
อ เดี๋ยวไปเฮ็ดหยัง จับมือหมูสิโอ้ยหมากหมูบ่สุก
มาแล้ว
เอาไปเลีย
อืมดี
สบายดีพี่น้อง
อยากเลีย
หมักโม่หมักโม่เฮิมเฮ้ย
เอามาเอามา
นี่ของจ้ะ
อยากแตะตรงนี้อยากแตะตรงนี้
โรยอะไรลงใกล้ๆนะ
โอ้ ลำบากเขา
กิน ละ ไม่ได้กิน หอย
มันบริเพชรลูกกินเลย
อื้อหือ
เฮ็ด
ใหญ่ขนาด
อยู่กี่หอย
เชื่อ
อันนี้ขออนุญาตให้ทีมงานพี่น้องมันบ่จักสุก
โอ้ ยหนังแม่มากินให้กิน
อ้อ ไป ข้าวกินบัดนี้ ขออนุญาตให้ทีมงานเนาะ ทีมงานก็อยากอ้าว
จุ่มหอยบ่
มาพี่น้อง
หอย
ขออนุญาตเอาลงคือเก่า <laughs> บาง
เอาขึ้นมาอย่างนี้นี่
อยากกินแล้วค่ะ ใช่อยากกิน
ร้อยไผ่โหลดมาน่ะ
ไอ้ที่อยากกินเลยหมักหมูสั่นได้สิเป็นเหมือนกับลูกกัน
โอ้ย ไม่จะเทียบยุบบ่แซ่บบ่ได้เลียมือ
อุ้ย
บ่ได้หย่ำเลยเนาะ
กลืนเลย
วุ้นเส้น มันบ่แม่นมาม่ามัน อ่อนพี่น้อง
โรยมาอีกแล้ว แจ้งน่ะผาดเป็นเพียงเป็นเพียงไว้นะเลยแล้วก็ทิ้งกาบมันกิน ปาดด้วยกันกินนะ
เฮ็ดนะ
ชอบชอบ
ขออนุญาตพี่น้องเลย
ไม่ได้บ่เฮ็ดน่ะปาดหมักหมูใส่ตำ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องแซ่บนำกันพี่น้องเออ อื้อหือ
ยังขีบบ่จบอยู่
รูปยัง
อยากกินอยากกิน
กินมันดูมันบ่ได้เผ็ด
แซ่บอีหลี
เค้กมาเลย
เน่าหอยเน่าหอยเน่า
เห็นไหมเดียวนะ
เราจะกินอยู่แบบนี้
เห็นไหม ห้องไก่ไปไปหน่อย หนังลงอีมีอีปิเนาะ
แซ่บอีหลี กินก็แบบว่าวุ่นวายสหายยะพี่น้องเอ๋ย
ใช่ มาม่าสิถึง
ย่านกินบ่อิ่มอยู่ ผู้บกลูกหลาย อันจะทิ่มก็ทิ่มไปทางนี้
ข้างหลังใช่
ทิ่มไปทางนี้แหละลมพัด ลมพัดขี้ดินมา เอียงไปใช่บ่ บ่
เนี่ยนะ
ไม่ใช่ อย่าทิ่มขึ้นเทิงขี้ดินพัด เออ ลมพัดขี้ดิน แซ่บๆมันเนาะตำเส้นนี่เนาะ
มันบ่คักมาขีบถูน
มันอะไรดอก
มันอ่อนดีนะเฮ้ย
อ้อ
อย่างยังลูก
อยากก็กิน
ชิมก่อน
กินต้มมาม่าหมดไปแล้วห่อหนึ่ง ลูกสาวนะพี่น้อง เห็นผู้ใหญ่กินแล้วก็อยากอีกเดี๋ยวพี่น้องปฏิบัติ ไม่แบ่งให้ลูกให้หลาน
ดีแล้ว
กินไปแล้วห่อหนึ่งสองห่อ
บ่ แม่นอยู่ สายหัวเฮ้ย โกงกันนี่หว่า
ของรางกันอีกบ่ หึงอยู่ทางนี้
เนี่ยอยู่ถึงมึง
มันน้อยบ่ค่อย
อ่ะประมาณ
กินก่อน
กินเผ็ดโลดหัดกินเผ็ด ง่ายแหละ เคยกินเผ็ดตั้งแต่อายุ2 ปี
ก็เห็นกินเพชรตั้งแต่2 เดือน
โอ้ เกินไป2 ปีตำบักหุ่งเองข่อยนะ เจ้าน่ะ2 เดือนเด้
2 เดือนขี่เอง
ปลูกหมากพริกเอง
เอง
4 ปียังกินนม
หาพี่ขอตามแบบนู้น
โดย ย้อนหาปีตำบักหุ่งเองเป็น
ขอฉันสอน
สินสอน โอ้สินก็สอนลูกบ่
ไปตามไป เพชร
กินตัวนี้ให้มันเบิดก่อน
เพชรกินยังกับเพชร
ปะท่อนเฮ้ยปะอะไรกินไปมัน
เอามาตามมัน เอามาขอจะตามมัน
เจนยัง
มารอลุ้นพี่น้อง
ทีเรียกกิน
หืม
มื้อนี้แม่ค้านัดกับแม่ค้าสิมาซื้อไก่ เพิ่นสิมาหรือบ่มา
ไม่อยากไปกากมัน
โอ้ยเอาอยู่
พูดแล้ว
เพชร อยากไว้ ไหม
กินปนกันเลยบาด บ่ไหวเออ
บ่ไว้ที่มันก็แก้บ่
อือ
เอาพี่ออกนะ ห่วงบ้านห่วงมาซะส่งนั่นแหละ เออฮะ ฮะ เนี่ยดิ <coughs> นั่งดีๆ หุบขาส่งแน่ ยันมือนี่
ลงต้องไปเคลียร์กับทีมงานครับ อืม มันบ่อยากสุกหมักโม่นี่เนาะ
ไปที่เขาบอกแล้วบอกมากันเลย
เอี้ยง เอี้ยงมาแม่กินหมักโม่นี่เอี้ยง
บ่ นั่งวะ
คือบ่มาว่ะ จักเป็นหยังพี่น้องมื้อนี้บ่เว้าบ่จาเลย เงียบ
จัง
มาเอี้ยง
ไปกินเบิดอยู่เฮ้ย
บ่หมดดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งคักแหละ
นี่คือบักโมเหี่ยวเนาะ
เออ มาบ่หวานหยังซ้ำเนาะ มันยังบ่สุกแล้วเขาจะปิด
ไปบีบเอา ไปบีบเอา นั่งดีๆ มาเล่นกินมา
เอาให้ทีมงานเบิ่งดูหมากโมน่
ะ นี่
เอาให้โลด มันบ่สุก เจ้าสิไว้กินบ่ มาเด้อลุง ปาดเอาซะ
โอ้ย
โอ้ย ว่าสิกินคักๆ ลมพัดมาเป่า
ไป ไป บีบเอาน้ำนะ
ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องสาวหล่า สบายดี ยกให้ออกลงมาให้ อ้าว มื้อแลงลุ้นพี่น้อง แม่ค้าสิมาหรือบ่เนาะ คันแม่ค้ามาก็สิได้ปล่อยไปนำ มันหลายเกิน กินบ่หวั่นบ่ไหว เอาหยังให้กินก็บ่อิ่มพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องน้องสาวหล่า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี